สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้จะมา บอกนะครับวิธีการซื้อขายเหรียญสกุลเงินต่างๆนะครับ อันดับแรกนะครับให้เรา ล็อกอินพอร์ตของเรานะครับ ล็อกอินเข้าไปก่อนนะครับผม อ่าล็อกอินก็ใส่อีเมลของเรานะครับ password ของเรานะครับ ให้ถูกต้องนะครับ โอเคครับหลังจากใส่ password เรียบร้อยแล้วนะครับให้ให้ให้กดตรงนี้ด้วยนะครับกด captcha ตรงนี้นะครับ กดให้เป็นติ๊กอย่างนี้นะครับแล้วก็ทำการล็อกอินเข้าไปอ่าผิดอีเมลแป๊บนึงครับ ผิดอีเมล โอเคครับ กดเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับลองอีกทีหนึ่งครับ เมื่อกี้อาจจะคลาดเคลื่อนอ่าโอเคครับพอเรามาถึงหน้านี้นะครับมันเป็นประวัติส่วนตัวของเรานะครับทีนี้เราอยากจะซื้ออยากจะขายนะครับก็ให้ให้เข้าไปที่ ขายขายตรงนี้ก็ได้นะครับอ่าสามขีดด้านบนตรงนี้กดมาแบบนี้ปุ๊บมันจะมีคำว่าตรงนี้ครับตลาดนะครับตรงนี้ market เนี่ย กดเข้าไปครับผม อ่าถ้าท่านใดแบบ ใช้ภาษาอังกฤษไม่เก่งนะครับเหมือนผมให้กดตรงสาม สามขีดด้านบนตรงนี้นะครับ กดปุ๊บนะครับให้เปลี่ยนภาษานะครับ กด นะครับก็จะแปลเป็นภาษาไทยแบบนี้นะครับตอนนี้เราอยู่ที่ บี เอ็น บี นะครับมีมีมีลูกค้าวางนะครับ บี เอ็น บี อยู่ตรงนี้นะครับ ก็ท่านใดสนใจซื้อ บี เอ็น บี ก็เชิญนะครับทีนี้นะครับเราเลื่อนมาด้านล่างนะครับเราอยากจะไปสกุลเงิน บี จี หรือไปสกุลเงินอะไรอ่ะผมจะยกตัวอย่าง บี จี นะครับ เราเลื่อนไปด้านล่างสุดนะครับก็จะมีตรงนี้นะครับ บี จี แล้วก็กดเข้าไปครับ กดเข้าไปปุ๊บมันก็จะเด้งมาที่หน้าหลักหน้าเดิมนะครับด้านบนสุดนะครับ ตรงนี้นะครับอ่า ทีนี้นะครับตอนนี้มันมันไม่มี บี จี นะครับแสดงว่ามีลูกค้าซื้อไปหมดแล้วนะครับ เรายังไม่มีนะครับ บี จี ทีนี้นะครับยังไม่มี บี จี อ่าทำแบบนี้ถูกต้องแล้วครับทำแบบนี้นะถูกต้องแล้ว นะครับก็จะมีประวัติการซื้อตรงนี้นะครับ อ่าไม่ต้องรอมีมีมีสมาชิกบางท่านนะครับถามผมว่าต้องรออนุมัติ ไหมไม่ต้องรอครับอ่ะเดี๋ยวผมจะยก ตัวอย่างมาให้ท่านชมดูนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะลองวางขายกับเขาสัก หมื่น บี จี เนาะอ่าหน่วยสิบพันหมื่นอ่ะสี่แสนละ ใส่สักหมื่นก่อนนะครับอ่าเอาแสนไปเลยทั้งนั้น อ่าพอใส่แสนปุ๊บนะครับนี่วิธีการตั้งขายนะครับ ทีนี้ ใส่จำนวนราคานะครับก็คือราคา ศูนย์จุดศูนย์ นะครับศูนย์ หนึ่ง หนึ่งอ่าเดี๋ยวผมจะขาย ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งหนึ่ง อย่างนี้นะครับอ่าจะจะขายได้ไหมนะครับก็ให้กดนะครับทำการขายตรงนี้นะครับกดเข้าไปเลยครับ ขายปืบนะครับ ผมกดขายไปแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็ให้เลื่อนไปด้านบนนะครับ เลื่อนไปด้านบนดูว่าออเดอร์ของเราไปถูกต้องแล้วหรือยังครับนี่มาแล้วนะครับก็คือ volume จำนวนเงินนะครับในการซื้อขายในการขายจำนวน หนึ่งร้อยสิบ ดอลนะครับ จำนวน บี จี ที่วางขายนะครับจำนวน หนึ่งล้านเอาหนึ่งแสนนะครับหนึ่งแสน แล้วก็จำนวน มูลค่าขายแต่ละเหรียญคือราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง นะครับ อันนี้คือออเดอร์ของผมเองนะครับสาธิตให้ท่านดูทีนี้ เวลาเราซื้อขายเสร็จนะครับ เวลาเราซื้อขายเสร็จนะครับ จะมีประวัติการซื้อขายอยู่ด้านล่างนะครับ ของของแต่ละท่านจะมีนะครับตรงนี้นะครับ อันนี้ผมออเดอร์วางขายนะครับ ที่ผมวางขายเมื่อกี้นะครับ แล้วถ้าผมอยาก cancel ออกก็กดตรงนี้ได้นะครับ กดตรงนี้ได้นะครับ cancel ออกนะครับ อ่าแล้ว ออเดอร์ไหนที่ขายแล้วประสบความสำเร็จที่ได้แล้วนี่ตรงนี้ครับจะอยู่ตรงนี้ก็จะมีออเดอร์นะครับ มีคนเข้าไปซื้อหนึ่งดอลลาร์กว่าหนึ่งดอลลาร์กว่าสี่ดอลลาร์กว่าอะไรประมาณนี้ครับ ก็จะมีตรงนี้นะครับเข้ามาซื้อ นะครับ ก็จะเห็นนะครับตรงนี้นะครับ ก็สามารถลองไปศึกษาดูนะครับทำ ง่ายครับ ศึกษาไปนิดนึงนะครับ ถ้าเป็นในคอมพิวเตอร์ก็จะ เห็นหน้าจอใหญ่ๆ มันก็จะสะดวกขึ้นนะครับ แต่ถ้าเป็นหน้าจอโทรศัพท์ก็เลื่อนช้าๆนะครับ จะเลื่อนไปตรงไหนก็ให้เลื่อนช้าๆนะครับ อาจจะ เน็ตช้าบ้างนะครับ โทรศัพท์เราอืดบ้างนะครับ ก็ ใจเย็นๆนิดนึงนะครับผม ก็ดูตรงนี้ได้นะครับ volume นะครับ มีเหรียญอะไรขายบ้างนะครับ ตรงนี้ก็เราเช็คดูได้อ่าเกสรานะครับอ่าเกสรามีมูลค่ายังก็ยังไม่มีการซื้อขายนะครับ ก็จะเป็นศูนย์ ศูนย์ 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 เหรียญไหนที่มีการซื้อขายนะครับ ก็จะมี อ่า